เช็คความพร้อมทดสอบเรียนออนไลน์ 16 พฤษภาคมนี้ นายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการประชุมร่วมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการว่าที่ประชุมได้หารือถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาออนไลน์ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อวางแนวทางการบริหารจัดการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งแต่ละหน่วยงานมีความเกี่ยวโยงในเรื่องของการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์อะไรบ้างเช่นระบบการเก็บข้อมูลเป็นต้นซึ่งให้ง่ายต่อการใช้งานรวมถึงเตรียมความพร้อมช่องทีวีดิจิทัลที่จะใช้เผยแพร่การเรียนการสอนระดับอนุบาลประถมศึกษาและมัธยมศึกษาปีที่ 3 และการใช้โทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือ DLTV ในการออกอากาศร่วมด้วยดังนั้นภาพรวมการใช้งานผ่านระบบดังกล่าวมีความพร้อมแล้วเกือบ90%นายณัฐพล ทีปสุวรรณกล่าวต่อว่าสำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนนั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการใกล้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันซึ่งหากเนื้อหาที่ต้องการเผยแพร่ผ่านสมาร์ทโฟนก็ต้องทำให้เกิดความกระชับและเข้าใจง่ายส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนหรือการใช้แท็บเล็ตมาเสริมการเรียนแล้วนั้นในกลุ่มเด็กเหล่านี้จะเรียนผ่านทีวีดิจิตอลส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งต้องเช็คอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนว่าตอนนี้มีอุปกรณ์อยู่เท่าไหร่ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจะใช้ช่วงเวลานี้ไปจนถึงก่อนเปิดภาคเรียนเดือนกรกฎาคมในการสำรวจอุปกรณ์เสริมว่ายังขาดเหลือจำนวนเท่าไหร่ดังนั้นวันที่ 16 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปจะเป็นการทดสอบระบบการเรียนออนไลน์ทั้งหมดจากนั้นจะดูภาพพื้นที่ไหนขาดเหลืออุปกรณ์เสริมบ้างอย่างเช่นนักเรียนมีสมาร์ทโฟนแต่ไม่สามารถเชื่อมต่อกับทีวีได้เพราะไม่รองรับเป็นต้นซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้กระทรวงศึกษาธิการจะเช็คระบบอุปกรณ์เสริมทั้งหมดเพื่อนำมาประมวลผลอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ทดแทนในระบบงบประมาณที่เหมาะสมต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวต่ออีกว่าหนังสือเรียนที่เด็กจะใช้ประกอบการเรียนไปด้วยนั้นส่วนหนึ่งจัดส่งไปถึงโรงเรียนแล้วโดยในวันที่ 16 พฤษภาคมโรงเรียนแต่ละแห่งก็จะกระจายหนังสือเรียนให้แก่ผู้ปกครองไปดำเนินการต่อไปทั้งนี้ตนพยายามบริหารจัดการการศึกษาออนไลน์ให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดในช่วงวิกฤตนี้และขอย้ำว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เท่านั้นที่เราต้องใช้การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เป็นมาตรการหนึ่งของการสกัดการแพร่ระบาดซึ่งการเรียนการสอนกับครูผู้สอนในห้องเรียนก็ยังมีความจำเป็นและเชื่อว่าหากสถานการณ์นี้ดีขึ้นโรงเรียนก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติของการเรียนการสอนอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ